เจอกันอีกแล้วนะครับลูกค้าทุกคนที่กำลังรอรับชมกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 จากทางร้านของเรานะครับทางร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือ 2 ขายเฉพาะรุ่น 501 มือ 2 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับลูกค้ามาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้ผมลืมบอกไปถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการดูกางเกงยีนลีวายมือ 2 จากทางร้านเรานะครับพิมพ์ชื่อช่องเข้ามาได้เลยนะฮะพิมพ์ชื่อช่องจาก YouTube นี้นะฮะ ชื่อช่องยอดชายดีพลงามพิมพ์เข้ามาแล้วก็มาจิ้มที่วิดีโอนะครับแต่หลังจากนั้นวิดีโอทุกคลิปก็จะขึ้นมาในหน้าช่องก็สามารถเลื่อนดูได้เลยครับว่าต้องการตัวไหนต้องการชมตัวไหนนะครับมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะครับเป็นสี Midnight Black นะฮะจะแต่งฟอกขาวหน้าขามาจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะ ที่เห็นเป็นสีขาวนี่คือเป็นการแต่งฟอกขาวมาจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะเขาแต่งมาเองนะฮะทั้งสองด้านนะฮะเนี่ยนะฮะ ขนาดตามป้ายนะครับขนาดตามป้าย W 36 L 32 ขนาดวัดจริง L 38 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 8.7 Made in Mexico ราคา 1,250 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ 0961519525 ยินดีให้บริการครับผมกางเกงตัวนี้จะเป็นสี Midnight นะครับไม่ใช่สี Super Black นะฮะอย่างนี้เป็นการแต่งมาจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะจะเป็นการแต่งมาจากโรงงานผู้ผลิตขึ้นรอย fade อย่างนี้นะฮะจะเห็นเป็นรอย fade นิดๆนะฮะ ไม่ได้เกิดมาจากการใช้งานนะฮะเป็นการแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นกางเกงค่อนข้างจะใหม่เลยนะฮะดูจากป้ายหนังเป็นป้ายหนังแท้นะฮะกางเกงตัวนี้ กางเกงตัวนี้เป็นป้ายหนังแท้นะครับ Made in Mexico ราคา 1,250 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้า ท่านไหนสนใจนะครับกางเกงตัวนี้ เอว38 ยาวทั้งตัว 44.5 44 นิ้ว ยาวทั้งตัว 44 นิ้ว ปลายขา 8.7 นิ้ว Made in Mexico ราคา 1,250 บาท เป็นสี Midnight นะฮะเป็นสี Midnight Black นะฮะก็คือจะเป็นสีกลางคืนที่ออกเข้มๆไปหาดำหน่อยนะฮะเนี่ยนะฮะ สีด้านหน้านะครับจะมีการแต่งฟอกขาวมานะฮะจากโรงงานผู้ผลิตกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุมนะฮะจะไม่มีงานซิปนะครับลูกค้า ทางร้านของเรานะครับขายของมาก็ยาวนานนะครับก็จะมีลูกค้าประจำอยู่ที่คอยดูทางร้านของเราอยู่นะครับแล้วก็คอยกระสอบต่อไปสอบถามมันเข้ามาเยอะมากเลยฮะ เป็นการสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยรอบนี้ว่าจะเปิดกระสอบใหม่หรือยังอะไรอย่างนี้นะฮะก็ตอนนี้ของยังไม่มาจากต่างประเทศครับ คือกางเกงที่ร้านเราขายเนี่ยเป็นกางเกงคุณภาพเกรด A ขึ้นไปนะปีหนึ่งมาไม่กี่ครั้งเองนะฮะ ถ้าเราไม่ลงสะสมไว้นะฮะแต่ปีนี้ก็ ขายดีครับผมก็ออกไปเกือบจะหมดแล้วนะฮะก็รอกระสอบใหม่เข้ามาก็จะมาเปิดกระสอบที่นี่แหละให้ลูกค้าทุกคนได้รับชมกันนะครับ กางเกงตัวนี้นะครับเป็นสี Midnight Black ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ 0961519525 เข้ามาสอบถามทางแอดมินเราได้เลยนะฮะ เป็นสีเข้มๆสวยๆยินดีให้บริการลูกค้านะครับงานปลายขานะจะเป็นงานปลายขาเดิมๆเย็บแบบลูกโซ่นะฮะลูกค้าจะเป็นงานปลายขาเดิมเย็บแบบลูกโซ่นะฮะ เครื่องจักรที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่กับโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับ เพราะว่า จะไม่มีนะไม่เคยเห็นเลยนะตามหมู่บ้านหรือว่าชุมชนเนี่ยนะฮะตะเข็บริมโพ้งสีออกสีเหลืองนะฮะสวยๆนะฮะ จะไม่เห็นเครื่องจักรที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่เนี่ยอยู่ตามชุมชนหรือว่าหมู่บ้านทั่วไปนะเพราะว่าราคาจากตัวนี้นะฮะเครื่องจักรตัวนี้จะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนั่นเองนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจนะครับ ถ้าเห็นว่าเย็บแบบลูกโซ่นี่คือเย็บมาจากโรงงานผู้ผลิตหรือโรงงานอุตสาหกรรมแน่นอนครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ผมทวนอีกทีนะฮะ ขนาดตามป้าย W 36 L 32 ขนาดวัดจริง L 38 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 8.7 Made in Mexico ราคา 1,250 บาท สนใจติดต่อ 0961519525 ขอบคุณครับ